ข้อสอบ kuept มีกี่ข้อ คำตอบคือ แปดสิบ ข้อค่ะ ข้อสอบจะแบ่งออกเป็น สอง พาร์ทหลักๆ ดังนี้ค่ะ พาร์ทแรกเราเรียกว่า พาร์ท Structure Completion รวมด้วยกัน สี่สิบ ข้อ ข้างในแบ่งออกเป็น สอง พาร์ทย่อย ได้แก่เรื่องของ Sentence Completion ยี่สิบห้า ข้อค่ะ เน้นไวยากรณ์ แล้วก็เรื่องของ Cloze Test อีก สิบห้า ข้อค่ะ รวมเป็น สี่สิบ ข้อสำหรับพาร์ทแรก และพาร์ทที่ สอง คือ Reading Comprehension ค่ะ จะเน้นเรื่องของการอ่าน จะมี Reading สี่สิบ ข้อค่ะ เน้นการอ่าน จับใจความและตอบคำถามให้ได้ค่ะ ถ้าใครอยากเตรียมตัวให้พร้อมก่อนสอบจริง จุฬาติวเตอร์มีคอร์สออนไลน์ เรียนได้เลยทันที หรือจะเรียนสดที่สถาบันก็ได้นะคะ สอบถามได้ที่แอปเขียว แอท จุฬาติวเตอร์ อย่าลืมมี at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ เริ่มก่อน เก่งก่อน